วัดเกริ่นกฐินนะครับ วัดดังที่สายบุญต้องมานะครับผม วัดเกริ่นกฐินเป็นอีกวัดหนึ่งที่อยู่ในตำบลบ้านชีอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีนะครับ แต่ไม่ได้มีหลักฐานใด ๆ ที่บ่งบอกว่าวัดแห่งนี้สร้างในปีพ.ศ.ใด แต่ชาวบ้านต่างก็รู้กันว่าวัดแห่งนี้อยู่คู่กับหมู่บ้านแห่งนี้มาอย่างยาวนานแล้วล่ะครับ เพราะสมัยก่อนจะมีพระพุทธรูปองค์หนึ่งที่ชาวบ้านให้ความเคารพนับถือกันเป็นอย่างมาก ในปัจจุบันได้กลายมาเป็นที่พำนักของพระเกจิอาจารย์ชื่อดังของจังหวัดลพบุรีครับ ครั้งที่หลวงพ่อเพี้ยนอัคคธรรมโมพระที่จำพรรษาอยู่ที่วัดแห่งนี้กับชาวบ้านได้ขนานนามพระพุทธรูปองค์นี้ว่าหลวงพ่อปาน ก็เพื่อเป็นการระลึกถึงพระคุณของพระภิกษุชาวเขมรที่เป็นอาจารย์ของหลวงพ่อเพี้ยนนะครับ เพราะเมื่อประมาณ 30 ปีที่แล้ว ตอนที่หลวงพ่อเพี้ยนท่านเป็นเจ้าอาวาสใหม่ๆ วัดแห่งนี้มีเพียงศาลาเรือนไทยเก่าๆเท่านั้นเองนะครับ จนมาในช่วงที่พระครูวิมลสมณวัฒน์นะครับ ท่านได้มาเป็นเจ้าอาวาสของวัดเกริ่นกฐิน หลวงพ่อและชาวบ้านก็ได้พัฒนาวัดให้ดีขึ้นมา และหลวงพ่อเพี้ยนเองก็เป็นที่รักใคร่ของชาวบ้านด้วย จนกระทั่งหลวงพ่อนั้นมีชื่อเสียงเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง ท่านก็ได้พัฒนาวัดเพิ่มมากขึ้น โดยการสร้างถาวรวัตถุขึ้นมากมาย ไม่ว่าจะเป็นศาลาการประเรียน พระอุโบสถ วิหาร กุฏิ เป็นต้น รวมถึงได้ซื้อที่ดินเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ ปัจจุบันวัดเกริ่นกฐินได้กลายมาเป็นอีกวัดที่มีความสำคัญและมีชื่อเสียงของจังหวัดลพบุรี เพราะนักท่องเที่ยวและสายบุญก็ต่างเดินทางมากราบไหว้สักการะหลวงพ่อปาน และไปกราบหลวงพ่อเพี้ยนที่เป็นที่เคารพนับถือ อีกทั้งไปรับพรมน้ำมนต์จากหลวงพ่ออีกด้วยทำให้มีคนเดินสายมาที่วัดเกริ่นกฐินกันตลอดเสมอมานั่นเองนะครับ และล่าสุดที่ผมไปมานี้นะครับ มีการจัดสร้างจัดตั้งหลวงพ่อทันใจ ที่รูปองค์ทรงเหมือนกับที่ประเทศเมียนมาเลยทีเดียวนะครับ ผมเองเนี่ยก็ได้ไปกราบไหว้สักการะบูชาแล้วก็ขอพรด้วยนะครับ หากว่านักท่องเที่ยวหรือเพื่อนๆพี่ๆแวะไปที่วัดเกริ่นกฐิน ก็จะเห็นบริเวณที่สร้างขึ้นใหม่นะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับผม